ครับสวัสดีครับอยู่กับช่องโนนสังรถไถซิ่งเหมือนเดิมครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่ามื้อนี้มาอยู่ไฮ่ เฮ้ยฮ้อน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  กำลังเติมน้ำมันอยู่พี่น้อง โหดบอกเวียมันสิขับรถเลยดิพุ่น ไปเบิ่งเพิ่นพากันเฮ็ดหยังสองคันอยู่หั่นยังยังอยู่ปันหมาแย่งซีนกันแท้ มาดันให้ครับสิลงยูคาบัดนี้กับลงมัน หัวให้ไปหน้าเจ้าของนี่ละ รถ52 ตัว MU 5702เหมือนเดิมครับพี่น้อง งานปลาครับหมู่บ้านกะแล้วๆไปแล้วครับให้หนึ่งตัวนั้น เอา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  ผันบ่เอาไปใส่ห่วยบ่ามันสิทนง่ายออกบ่ล่ะบาดนี่ โอ้ ก็สิว่าจังไดเอาดึกไปมันสิง่ายออกเองดอก มาเฮ็ดให้เพิ่นเนี่ยที่อยู่นี่ประมาณ จะ3 ไร่กว่าๆ3 ไร่เศษๆนะพี่น้อง แล้วอีกจุ่มนี่จุ่มนี้ออกละแต่ว่าบ่ทันได้ดันสิดันขาดันผมเอาดมใส่เลยแล้วก็ สิจูดเอาเพิ่นว่า ตัวนี้สิเคลียร์ลิงมันแล้วแล้วก็สิ ลงหาง3แล้วก็ลงหาง6ให้เพิ่นครับ ได้เห็นกดไลค์กดแชร์เลยครับเด้อพี่น้องโอ้ยฮ้อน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 ฝน ใครหมดก่อนเนี่ยฝนตกมาเนี่ย ชุ่มๆแต่ว่ามันอยากมื่นมานี่ตกมาแห้งแล้วก็บ่อยากดีเพราะอะไรเป็นดินที่ใครดินขี้หมวกนะพี่น้อง ยากยาก ตัวนี้มาอยู่กับ5018แล้วอีกจุ่มหนึ่งสิเอาลงมาแล้วพี่น้อง เล่นคาร์ดเนี่ยบ่โดนครับบ่เกินปีนึงเปลี่ยนแท้ครับ บอกสอนกับผู้ใดเอา โอ้โหโอ้ ไปดันดูพุ่นซอยกันพุ่น ดันเอาสิเลย เป็นงานป่าพี่น้อง เป็นงานป่า ช่วงนี้ครับ บ่แพงเลย ผมรับอยู่ไร่ละ 4,000 หน่อยๆ 4,500 มันกะบ่หลาย มีแต่กอเพก พวกกอไผ่กอหยัง แต่ว่าเครือนี่ โอ้ย กะหลายคือกันนะพี่น้อง นี่ยังบ่สิดัน เอา ระวังเด้อ ระวังเด้อ ยันใส่กันนั่น เด่น เด่น เอาไปใส่พุ่นเด้อ เอาไปไว้ใส่ห้วยพุ่น แม่น ดันไปพุ่นเลย เอาออกจากตอไปนี่ละ เอาเวียนตอไปก่อน มันคาตอ ไป ไปพี่น้อง ไป หัวดอกปานไฟแสน ระวังตอเด้อ ครูบาเอ้ย เอา เอา ไอ้ ไอ้ บ่แม่นรถเจ้าของดอก ลำรถ เขาว่าพี่น้อง รถบ่แม่นรถเจ้าของ พร้อมกัน พร้อมกัน ไป ไป 50 ก็ 50 มันก็เป็น 100 แฮงหมดตัวนี้พี่น้อง มาแล้ว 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 กำลังสิมา โอ้ย บ่เดี๋ยว กันกันมา มา ไป สามัคคีคือพัง มันสามัคคีคือพลังนะ สามัคคีคือพัง ตอนนี้ทีมงานกำลังแงกข้อซ้ายนะครับ แงกซ้ายแงกขวาแล้ว ข้อนี่บ่อยากอยู่ตรงๆ ว่าได้ดอก ข้อบ่อยากลีลาอยู่เลย ข้อลอกแลกลอกแลกลอกแลกอยู่ ทีมงานเพชรน้อยโนนสัง ไป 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 โจ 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 ระวัง ระวังเด้อ ระวังเด้อ เป็นการเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับพี่น้อง เฮ้ย ไม้กองนี่ ดันลงห้วยอย่างเดียว แล้วก็สิจูดพี่น้อง ต้อมต้อมจูดเลยบัดนี้ ไฟตำเขา อาทิตย์หนึ่งเอามาจูดใหม่ดี มันยัง ครับ วิดีโอนี้ขอเพียงไว้เท่านี้ก่อนนะครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ